เขาห้ามไม่ให้เราพูด เขาไม่ให้เราพูด เขาไม่ให้เราพูด ที่ดาราไม่ออกมาพูดเพราะว่าเขากลัวตกงานเพราะผู้ใหญ่เป็น จริงๆแล้วดารามันก็คือประชาชนนั่นแหละมันไม่ไม่ได้ไกลกับคำว่าการเมืองเท่าไหร่เลยค่ะ คิดว่าที่ดาราหลายๆคนไม่กล้าออกมาพูดนะคะเพราะว่าเขากลัวไม่มีงานแหละผู้ใหญ่มีทัศนคติทางการเมืองไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวการตอนที่การออกมาพูดอะเทหมดหน้าตักจริงๆอะฉันไม่ทำงานในวงการก็ได้แต่ฉันขอออกมาพูดซะหน่อยเพราะว่าเด็กมันยังกล้าทำเลยอะ ทำไมเราถึงไม่กล้าวะ ประชาธิปไตยของการคือออกมาเรียกร้องในสิ่งที่เราต้องการได้วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลได้อันนี้คือประชาธิปไตยซึ่งประเทศนี้ยังไม่มีค่ะ ไอ้ทุกๆวันนี้ที่เราเห็นกันอยู่อ่ะมันเรียกว่าประชาธิปไตยไม่ได้ควรที่จะต้องมีพื้นที่ให้กับเด็กๆหรือคนที่เขาออกมาเรียกร้องเรื่องต่างๆที่เขาอยากจะพูดอ่ะแค่การที่มีม็อบออกมาคนกลุ่มนี้คือโดนตาหน้าเป็นพวกชังชาติมันชังชาติตรงไหนวะในเมื่อเรากำลังออกมาเรียกร้องสิ่งที่ดีขึ้นให้ประเทศนี้มันดีขึ้น สิทธิเสรีภาพที่ถูกปิดกั้นยกตัวอย่างง่ายๆคือประเทศไทยเนี่ยแหละค่ะ พยายามสร้างกฎหมายขึ้นมาสร้างข้อกำหนดขึ้นมาเพื่อให้พูดในสิ่งที่ตัวเองอยากจะฟังอะเหมือนเราจ้างงานคนคนหนึ่งให้เขามาทำงานให้เราแล้วเราวิจารณ์การทำงานมันไม่ได้มันใช่เหรอเขากินภาษีเราเนอะทุกคนพูดเลยวิจารณ์สิ่งที่ตัวเองอยากจะวิจารณ์การทำงานของรัฐบาลที่มันล้มเหลวยังไงไม่มีใครปิดปากเราได้ทั้งนั้นนะคะ ด้วยการนำเข้าวัคซีนที่มันไม่ได้มีคุณภาพขนาดนั้นไม่หลากหลายพอให้เป็นวัคซีนทางเลือกให้กับคนอื่นเลยมันเลยทำให้การแพร่เชื้อเนี่ยมันกระจายไปได้เยอะยิ่งขึ้น มีหลายข่าวเหมือนกันนะที่ดูมันเหมือนข่าวปลอมนะคะแต่ข่าวคนตายเขาคงไม่มีใครเอามาปลอมมันนะคะ คนตายเพราะว่ายอดติดเชื้อมันเพิ่มสูงขึ้น ทุกคนต้องการหมอทุกคนต้องการยาเตียงไม่พอโรงพยาบาลไม่พอคือต้องทำยังไงคะ มันมีการใช้ความรุนแรงเกิดขึ้นในเกือบทุกๆครั้งที่มีม็อบขึ้นมาอันนี้คือไม่เข้าใจเขาเดินออกมาเพื่อบอกว่าเฮ้ยฉันอยากให้ประเทศนี้มันดีขึ้นยังไงบ้างเว้ยแต่คุณเอาทหารกับตำรวจมาเป็นด่านหน้ากันเราจากอะไรเหรอ ก็สงสัยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทหารกับตำรวจเนี่ยเขารับใช้ประชาชนหรือว่าเขารับใช้ใครกันแน่นะคะโดนสั่งว่าให้ไปทำร้ายคนคนหนึ่งอะทั้งๆที่คุณรู้ว่ามันไม่ถูกแต่คุณก็ต้องทำอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยลองละทิ้งหน้าที่ดูแล้วลองเป็นมนุษย์มากขึ้นกว่านี้ดูอะถ้าคุณยังมีความเป็นคนมากพออะคุณจะต้องรู้สึกว่าสิ่งนั้นมันไม่ถูกต้องอะ ขอให้สู้ต่อไปแล้วกันค่ะ พยายามเข้มแข็งกันอีกนิดนึงนะคะ ก็อดทนมาได้ตั้งเจ็ดปีแล้วนะคะ ก็อดทนต่ออีกสักนิดนึงนะคะ ก็น่าจะดีขึ้น กัดมั่นใจมากๆเลยนะคะ มั่นใจมากๆว่าคนไทยเกินครึ่งจะยิ้มได้ค่ะ ถ้านายกลาออกค่ะ ยาสีฟัน EVES อยากให้คนไทยกล้าที่จะพูด กลิ่นปากหอมสดชื่น น้ำลายไม่บูด ฟันขาวสะอาด ออกมาพูดกันเยอะๆนะคะ อุ๊ย นะจ๊ะ